มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เลเวล โอเคเจอสลัด เฮ้ยค่าหัวผม1,000,001แล้วเหรอเนี่ย เอาละครับ เฮ้ย <coughs> โอ้ย ตอนนี้ผมเลเวล 1,501 เป็นที่เรียบร้อย เมื่อกี้ไปแอบสุ่มผลมา ผมได้ผลนี่ แมมมอสมาเว้ย <laughs> โคตรดวงดีเลย เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปโลก 3กัน เหลืออีกกี่นาทีเนี่ย โอเค ต่อไปนะครับ เฮ้ย ก่อนจะไปโลก 3ผมต้องไป ตีแอดมินก่อน เราต้องมาที่โคลอสเซียมนะ แล้วเราก็พุ่งเข้าไปในนี้เลย เจ นี่ แล้วก็เราก็มาคุยกับคิง โย่ เศร้านะ ทำไมไม่เคารพ ไอ้น่าจะเป็นแอดมินอะ โอเค เรียบร้อย เรามาแล้วหลังจากนี้นะครับ เราก็จะมาตีตัวนี้กัน เท่เหรอเพื่อน เพื่อนเท่เหรอเพื่อน เพื่อนเท่เหรอเพื่อน น่าจะ <coughs> ตีให้ครึ่งโหลดนะ ผลมังกรมันผลักอะ โอ้โห เดี๋ยว EP หน้า ผมจะซื้อดาบตาเหี่ยวของมินฮอคเนี่ย ไม่ค่อยชอบผลมังกรเลย โอเค โอ้โห โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว จะตก จะตก นี่ คือมันผลักชอบตกทะเลอะทุกคน อยู่ไหนละ นี่ไง โอเค แล้วก็มาตรงนี้ เอ้า โอเค เรียบร้อย อ่ะ กด ดาบโยรุนี่โคตรเท่ อันนี้คือ V2 นะ โยรุสีดำ ID หลักผมมีอยู่แต่ว่าผมลืมไปแล้ว V1 ก็คือมันจะเป็นสีเขียวเนี่ย เมื่อก่อนโยรุมันจะเป็นแบบนี้ ขอลดเสียงก่อน เสียง โอ้ เสียงแมวใหม่แล้ว คือมันมาหาแมวผมเลย เรียบร้อย ไปที่กรีนโซน โอเค ตีไม่ได้นะ ต่อไปเราต้องไปที่กรีนโซนนะฮะอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราต้องไปที่ท่าเรือของกรีนโซนนะ เพื่อที่จะไปโลก3เดี๋ยวจะมาเก็บ ของที่มัน drop จากบอสนะ รอบหลังอะเพราะว่าต้องรีบเลเวลแล้วแหละ เราไปโลก3กัน ได้มาโลก3แล้ว เราต้องมาคุยกับ NPC ตัวนี้ ไอตัวดำๆเนี่ย โอเค teleport ครับ คือไปแอบเล่นมา <laughs> แอบเล่นด้านนอกมาเว้ย โอเค เอาละครับ อุ้ย อุ้ย ทำไมมีคนเยอะจังวะ เรามาโลก3เป็นที่เรียบร้อย ทำไมมีคนขี่เรือเขาหาอะไรกัน ผมจะทำเผ่า V4 ด้วยนะ มันต้องดึงคันโยกใช่ไหม เราต้องหาเกาะลับก่อน แล้วก็พอได้หาเกาะลับปุ๊บ เราต้องหาฟันเฟืองใช่ไหม แล้วเราก็จะไปที่ตรงนี้ ไอ้เกาะต้นไม้ใหญ่เนี่ย เข้าไปในเกาะแล้วก็ไปดึงฟันเฟืองกัน นี่ อันนี้จะทำอะไรดีอ่ะ โอ้เสียงแมวครับ เก็บเลเวลก่อนไหม มัน full moon ไหม ไม่ใช่ full moon นี่ มันต้องรอ full moon นะ รอพระจันทร์เต็มดวงครับ ถึงมันจะเริ่มหาได้ เดี๋ยวเก็บเลเวลไปก่อน อีกวันสองวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป กระบี่แล้ว อาจจะ ได้ไลฟ์ ทุกวันเลยนะ อาจจะไลฟ์ทุกวัน ตรงนี้มันเป็นเมืองที่ปรับใหม่ใช่ไหม ผมต้องมาตีตัวไหนอะ 1025 ผมต้องไปตีฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งนี้เหรอ ใช่ไหม 1025หมดเลยอ่ะ อ๋อนู่นไงนู่นไงนู่นไงฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอเค ได้เวลา เดี๋ยวรอฟูลมูนนะถ้าทำได้อะนะ ปกติมันจะหาก่อรับ นานมากๆ แต่ว่าถ้าเปิดก่อรับได้แล้วคือโอเคแล้วล่ะดึงคันโยกครั้งเดียวมันก็คือโอเคแล้ว ไอ้นี้เดี๋ยวผมต้องไปแลกไอ้นี่ว่ะผมต้องไปแลก อะไรวะ แลกคูณ2เอาแคนดี้ไปแลกคูณ2เก็บเลเวลไปก่อนนะครับ เผ่ากูลเนี่ยดีนะเพราะตอนกลางคืนมันจะวิ่งไวอะ เกิดช้าจังพวก ทำไมมันเกิดช้าอย่างนี้ คือถ้าไม่มีคูณ2เนี่ยเวลช้ามาก อ๋อฝั่งนู้นก็มีนี่ เดี๋ยวรอฟูลมูนนะ ถ้าหาได้นะน่าจะดีมากเลย ปกติถ้าเมื่อก่อนมันจะจ้าง ใช้เยอะมากอะ แต่ฟูลมูนเดี๋ยวนี้ก็น่าจะหาแป๊บเดียวมั้ง ฟันเฟืองอะที่หายากอยู่ เพราะว่ามันจะแอบ โอเคมาแล้วครับ ผมรอฟูลมูนอย่างเดียวเนี่ย ไม่มีกระจิตกระใจฟาร์มแล้ว โว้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  รอฟูลมูนครับรอฟูลมูนครับ เดี๋ยวก่อนจะฟูลมูนอ่ะมันจะเป็นช่วงเช้าใช่ไหม แล้วก็ตอนนั้นอ่ะผมต้องหาเกาะแล้วล่ะ ต้องรีบหาเกาะแล้วนะทุกคน ใครใช้เผ่า V4 อยู่บ้างครับตอนนี้ ถ้าไม่มีคูณ2เนี่ยคือฟาร์มโคตรนานอ่ะ อ๋อ ตอนนี้ช่องผม160กว่าซับเลยนะ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ถึงจะ เป็นช่องที่ไม่ค่อยมีอะไรเลยแหละ <laughs> แต่ก็ขอบคุณมาก อยู่กันไปนานๆนะ เดี๋ยวถ้าไลฟ์สดได้ผมก็จะมาเล่นด้วยกัน อยากให้ไลฟ์สดได้ไวๆเนี่ย คือถ้าไลฟ์สดได้ผมจะได้อ่านคอมเมนต์ได้ไง คุยกับน้องๆได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ต้องนั่งเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงยอด 1,000 ซับอ่ะ มีใครมา มีคนมา อย่ามาตีไก่ก่อนนะ ใจเย็นๆเพื่อน โอเค เมื่อก่อนมัน เมืองนี้มันปรับใหม่ มันเป็นท่าเรือเฉยๆเนี่ย แล้วก็มันจะมีเกาะ นี่น่าจะปรับใหม่เป็นแบบนี้ ผมไม่ได้มาเล่นนะ ฟูมูลไหม ฟูมูลยังเหรอ ผมรอฟูมูลอยู่ มันไม่เห็นเลย หาเกาะลับนี่คือเป็นอะไรที่โคตรยากมากสมัยก่อน เชื่อไหมทุกคน คือเลเวลตันแล้วมาหาเกาะลับอะ หาเกาะลับไม่พอเราต้องมาหาฟันเฟือง <coughs> เปิดเผา โอ้ย กว่าจะได้ โอ้ย นี่ พอกดเผาใช่ไหม มันจะวิ่งไว เฉพาะตอนกลางคืนนะ โอ้โห ทำไมมันตีไม่โดนนะ Ready อะไรนะ ฟูมูลเหรอ ไม่ใช่ ที่จริงมันน่าจะมีให้ มันน่าจะแจ้งบอกนะว่า ฟูมูลน่ะ <coughs> จะเริ่มแล้ว เกาะ เอ้ย ไม่ใช่ฟูมูลเริ่มแล้ว เกาะเกิดแล้ว นั่นคืออะไร นั่นคืออะไร ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่แน่ๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> มันคล้ายๆเลยเว้ย โอเค3แล้ว ว่าเราไปทัวร์ไหม จริงๆไม่อยากมาเก็บเวลเลยนะ แต่ผมไม่ชอบใช้โปรเล่นนะชอบเล่นมือมากกว่า โอเคจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เดี๋ยวฟูลมูนเดี๋ยวหาเกาะเลย เราต้องไปตรงกลางก่อนไหมไม่รู้ว่า ไปคุยกับศิลา ไม่มีคนมาทุกคน นี่ปกติเราต้องไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู ไม่รู้ว่าทำได้ยังนะแต่ว่าถ้าทำได้มันน่าจะโอเคมาก เพราะว่าผมก็ทำเผ่า V3 นั่นไง พอมอง หาฟันเฟืองได้ใช่ไหมเราก็มองดวงจันทร์นะแล้วกดเผ่าอ่ะ3 วิถึง5วิมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ปลด เมื่อกี้ก็ไปนั่งศึกษาข้อมูลมา นิดหน่อยอะนะนิดหน่อย <laughs> ผลมังกรโคตรดีทุกคน แต่มันฟาร์มช้านะจริงๆฟาร์มช้ามากถ้าเล่นในแท็บเล็ตจอมันใหญ่ไง อยากได้เกาะลับ มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว มันจะมีโลกสีไหมเนี่ย จำได้ว่าต้องมาไอ้ที่หินน่ะ บางวันจะถูกปลดปล่อยออกมาจากจริต มันจะได้แล้วมั้งเราต้องหาเกาะอะ นี่เกาะ เป็นเรื่องเกาะอะไรอะทุกคน นี่คือเกาะอะไร คือเกาะอะไรไม่ใช่มันไม่มีต้นไม้นี่ไม่ใช่หรอ ผมจำได้ว่ามันไม่มีต้นไม้ คือเกาะอะไรอะ มันคือเกาะอะไร เกาะลับผมจำได้ว่ามันไม่มีต้นไม้อะมัน อเมซอนเหรอ ตรงนี้ไม่ใช่อเมซอนเหรอไอ้ตรงนี้คืออะไรอะ อ๋อ โอเค เมืองเริ่มต้น จำได้แล้ว ไปเก็บเวลก่อน เดี๋ยวรอ full moon มา ค่อยไปจัดการกัน ใช่ไหม เออ ใช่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  มีอะไรของเล่นไหม โอ้ ไม่มี ผมต้องมา save ไว้ก่อนอะ อ๋อ ที่คนไหน save ครับ ไม่ใช่ โอเค น่าจะเป็นคนนี้ save จุดเกิด เดี๋ยว ต้องรอดวงอาทิตย์ ตกอีกรอบนึงอะ ไม่งั้นผมจะรีเซิร์ฟนะ เพราะว่า ถ้าหา full moon อะ จะไวกว่า เดี๋ยวถ้าผมเจอแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอัดต่อ ตอนนี้ก็น่าจะเก็บวิดีโอให้ 1,510 ก่อน ชื่ออะไรอะ มีใครเรียกอะไรมา โอ้ หรือว่า เฮ้ย มันต้องมีกระจกคาตาคุริด้วยหรือเปล่า ผมว่าน่าใช่ <laughs> ชัดเจนเลย กระจกคาตาคุริแน่ๆ มันต้องมีด้วย อ่ะ น่าจะเก็บเลเวลอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวค่อยหา มันอยู่ดีไปเปิดไม่ได้เว้ย มันต้องน่าจะหากระจกคาตาคุริด้วย โอ้ มันต้องตี500ตัวทุกคน ผมจะ ได้ไหมเนี่ย ฟาร์มไปเรื่อย มาตันแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นคนอื่นต่อ ขาดอีกแค่ 76 76 ก็มาตันแล้ว มามันตันที่ 600 ใช่ไหมอะ น่าจะใช่แหละ โอ้ยจะ 20 นาทีแล้วเนี่ย หกแล้ว หกแล้ว คืออะไรเนี่ย เลดี้ โอเค คลิปนี้ก็มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเจอกัน ผมจะรีบเล่นก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปตีคาตาคุรินะ แล้วเราจะไปหาเกาะลับทำเผ่า V4 กัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นเกม <laughs> เสียงรถมาว่ะ โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกัน EP ถัดไปนะครับ